สวัสดีครับผมแมงครับภู Channel นะฮะวันนี้พี่แดงก็จะพาผมมาที่ตลาดนะฮะเพื่อที่จะซื้อกับข้าวนะครับผมนะฮะวันนี้เมนูที่จะทำคือ ป่นปลานะฮะ FC เราไปตามกันดูเลยว่ามีปลาที่ผมต้องการที่จะเอาไหมฮะ FC ไปดูกันเลยนะครับผม พี่แดงก็มาอยู่ที่นี่นะฮะก็มากัน3คนนะฮะพี่มนาแล้วก็พี่แดง Channel นะฮะ
พี่แดง ครับภูของเรานะครับวันนี้
ครับผมนะฮะ ไปเดินดูปลากันเลยนะฮะอันดับแรก
ดูกับข้าวมื้อเย็นเนาะตอนนี้
พี่แดง มาทางนี้ดีกว่า
ถ้าพูดตั้งใจจะซื้ออะไรวันนี้ซื้อปลา
ผมมาซื้อปลาแล้วก็จะซื้อเตาเอาครกกับสากด้วยนะฮะ
โอ้โคกระสากอ่ะโอเคหาแนวกินแรงเนาะ
ใช่ ไปนะฮะปลามาอยู่ทางนู้นไม่ใช่เหรอพี่แดง
จะไปเอาซบข้อกับสากก่อนไหมหรือว่าไง
เอายังไง
ไปเอาข้อกับสากก่อนไป
ได้นะฮะ
เอามาไว้ที่รถ
อันดับแรกนะเราไปดูครกกับสากก่อนนะ FC
โคกกับสากก่อน
อุปกรณ์ทำครัวของเรานะฮะขาดไม่ได้นะครกกับสากนะฮะ
นี่ไงมาดูเลย
ได้นะ ฮะ ไหน
1 ล้าน
โอ้โหผักเยอะแยะนะฮะ FC นี่
อยากได้สากกับครก
อ้าวถามคนขายเลย
ขายนี่ก็
เออ
นะ
ไม่ใช่คนขายไงเข้าใจ
โอ้บอกไปดู
โอ้โห โอเคนะเดินเข้าไปเลยนะ FC
สากกับครกครับ
กระโปรงอยู่ตรงไหนเนี่ยค่ะ
โอ้โหนี่สากเล็ก
นี่ครับ
สากเล็กไปหรือเปล่า
<laughs> อุปกรณ์นะครับทำครัวของเรานะฮะเนาะ
อ๋อนี่ไง
เลย
เอาอันนั้นดีกว่านะฮะพอดีนะครับผมมองได้อยู่
เออ แยกเอาเลยเอา
นะฮะ
มันค่อนข้างหนักผมจะไม่จับเอาฟังพี่แดงไปจับแยกให้น้องเขา
เอาไปไหนคะเดี๋ยวหยิบให้ก็ได้
เอาใบนั้นนะฮะนะ
85ใช่ไหมคะ
85นะฮะเนาะ ใบนี้นะฮะเหมาะมือดีนะครับ FC
เอาสากไหมคะเอาขนาดไหน
เอาครับ
สากมา
ขนาดนี้เนาะ
โอ้มีขนาดนั้นโอ้โหนี่สากมาตำทะลุเลยนะเนี่ย
อันนี้จะโอเคกว่าเอา
อ๋อนะฮะเนาะ โอเค
จ้าแป๊บนึงค่ะ
เราก็ได้นะ FC ครกกับสากนะฮะ นี่ครับ
60
เอาไอ้นี่ไปด้วยเดี๋ยว
เอาอะไรฮะ
เอี้ยมมา
เอี้ยมเหรอได
มันต้องมีเอี้ย้มไง
ต้องทำกับข้าวแล้วก็ต้องมีเอี้ยมด้วยนะฮะ
มีเอี้ยมอ่ะ
เอาสีไหนดี
เยี่ยมด้วยนะ
ไม่รู้เลย
95พี่ลูก
FC ครับสีไหนอ๋อสีนี้นะฮะ
สีนี้เลยเหรอ
95เดี๋ยว
เราต้องมีเอี้ยมด้วยนะ
ใช่
สาก
เอี้ยมนะครับผม FC ครกกับสากเอี้ยมนะฮะ3อย่างนะครับ FC ไปเลยนะฮะเนาะ
เอาแยกกันด้วยเหรอ อันนั้นหม้อเมื่อไม่มี
หม้อมียังหม้อ
หม้อ
ข้างในอะบาน
เหรอ นะฮะ เราไปดูนะฮะหม้อด้วยนะฮะ FC เพราะว่า นะครับขาดไม่ได้กระติกน้ำนะฮะ FC เรามาดูกระติกน้ำกันดีกว่านะฮะเนาะเวลากินน้ำแล้วก็ใส่น้ำแข็งนะฮะ เอาใบ นี่กลับมานะ
ผมไปกดออน
เอาโอ้จะเอาตังค์มาใส่รถเก๋ง
79 บาท
ไหนหม้
หม้อเป็นไง
มีไหมครับ
อนะฮะเนาะนี่หม้อใน FC
นู่นนู่นหม้อมีหูอยู่นู่น
นะครับหม้อนะฮะหม้อหนึ่งลูกหนึ่งนะพี่แดง
ไปทางนู้นหรือเปล่า
ไปไหน
อันนี้ก็ใบเล็กไปไหม
อันนี้ใบเล็กไปไหมใบเล็กไปไหมพี่แดง
เอากินคนเดียวไม่ใช่เหรอเอาใบเจ้าใบแบบไหนอ่ะ
นู่น
อ๋อพอดีพอดีนะฮะพอดีใหญ่ๆนิดนึง
ใหญ่ๆนิดนึงนะ
เพราะว่าเราจะแกงนี่เราก็พอประมาณนะฮะนี่
ไม่มันมีแต่ใบไซส์นี้นี่ไง นี่ไงใหญ่
นะฮะ
ใหญ่มัน
อันนี้นู่นอ่ะ
เออ
อันนี้ตังส่วนตัวของผมนะ
เอื้อมเลย
FC
ผมเอื้อมไม่ได้
ที่ว่าไม่ได้ก็ลงมาเหมือนกัน อันนี้ที่เหยียบอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวมันจะร่วงอ่ะ
อ่าฮะ
เออ
หม้อล่าง
เอาใบล่างกับใหญ่ใบล่างกับใหญ่
เอาใบล่างนะฮะ
อ่ะ
แล้วเรียกเจ้าของร้านมาดีกว่านะฮะ
อ๋อ
เออเอาของเราไม่
หม้อแล้วก็โอเคแล้วนะฮะ
เอามอยเพิ่มไปหน่อย โอเค จิกน้ำได้บอแล้วบอ
นะฮะนะ
น้ำก็ดูเล็กไปก่อนหน่อย
นี่ฮะเราก็มีหม้อมีกระติกน้ำ นี่นะฮะ FC มีหม้อมีกระติกน้ำแล้วก็มีครกมีสากนะฮะเนาะ โอเคแค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปนะ FC นะครับผม
เอาเครื่องเทศ
นี่นะครับเนาะก็จะเอาเบอร์นี้นะ FC เบอร์ด้านล่างสุดนะฮะ
นะคะ ตัวนี้ใช่ไหมคะโอ้ตัวนี้
ด้านล่างสุดใช่ ใช่นะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะฮะ
เอาตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ด้านล่างสุดเลยนะฮะ
ต้องเอาตัวนี้ลงก่อน
นี่นะฮะ FC ครับผมเนาะ โอเคนะฮะนะ
นี่ค่ะ
ไปจ่ายตังค์กันเลยนะฮะ FC
มาซื้อหม้อซื้อ กระเบื้อง ตลาดสดเตางอยนะครับ
ตลาดที่นี่คือตลาดสดเตางอยนะ FC เอาถุงดำด้วยนะฮะ FC ถุงหนึ่งนะฮะ ถุงใหญ่
ใหญ่ก็ต้องข้างล่างเดี๋ยวนะ นี่มัน4 20 24มันต้อง35นู่น
อือหือ
30นี่30 40
เท่าไหร่
ไม่เป็น
นี่นะฮะพี่แดงกำลังจะเลือกถุงดำให้ผมนะฮะเนาะเพื่อที่จะไปทำกับข้าวเวลาทิ้งขยะนะครับเก็บได้นะฮะเนาะ
28 24
เอาถุงหนึ่งเอาแพ็คหนึ่ง
แป๊บเดียวพอแล้ว จริงๆมันต้อง35 45
ไป L ใหญ่ไหม
ก็ใหญ่
เอาใหญ่
อันนี้ ต้องแกะ
จะได้ปะ ใส่ S ใส่เล็กนั่นนะ
นะ
ใส่เล็ก
เล็กไม่เอา
ได้ไหม
ต้องหาที่แกะ เออนี่ข้างหลังนี่เฮ้ย
ไหน
นี่ไง
นี่ไงเนาะ
เออ เท่าไหร่วะนะ40 30
นะฮะอันนี้ถุงใหญ่ไหม LT เนี่ยถุงใหญ่เนี่ย
ก็
ใช่ไหม
28 36
ตามมา
18ไม่ใหญ่
ฮะ
อันนี้ใหญ่อันนี้จะใหญ่แต่ว่าก็ยังใหญ่ไม่สุดนะ
โอเค เอาอย่างไงก็ได้พอดีอันนี้ใหญ่ไหม
คือ 30 40
อันนี้ใหญ่ไหม
ก็ได้ประมาณหนึ่งก็โอเค
โอเคอันนี้แหละ
ครับ
ไปแล้วฮะ FC ได้แล้วนะฮะเนาะ อุปกรณ์การทำครัวแล้วก็หาได้ครบแล้วนะฮะ FC ได้ครบแล้วนะฮะถุงขยะแล้วก็ผ้ากันเปื้อนนะครับผมแล้วก็ครกสากกระติกน้ำนะฮะ ไปกันเลยนะฮะเราไปจ่ายตังค์กันดีกว่า นะฮะน้ำ2แพ็คด้วยนะฮะ
ไปถ่ายไปเลย stop เลย
เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้วนะฮะเราก็จะมาซื้อปลานะเพื่อที่จะ ทำกับข้าวนะฮะ FC เพื่อที่จะไปป่นนะฮะเนาะ
ไปป่นยังไง
ใช่นะฮะ เอาพี่พนา ปลาช่อนนะ FC
ปลาช่อนเลยเหรอ
ใช่ปลาช่อนพี่แดง
ไม่เอาปลานิลนะ
ปลานิลเนี่ยมาต้มป่นไม่ได้
เหรอ
ผมเข้ามาตลาดอีกวันหนึ่งนะฮะเนาะ หาปลานะฮะ FC
ตรงไปมันอยู่ทางขวามือค่ะ ก่อนถึงนั้นมันจะเป็นรั้วสีน้ำตาลประตูสีน้ำตาล
ปลา ใส่ปลาพี่ ปลาอยู่ฝั่งไหนพี่
ปลามันมีส่วนมากจะเป็นปลาฝั่งโน้นแหละ
ไป
ปลาฝั่งโน้น
โอเค ปลาฝั่งนู้นนะฮะ FC เราไปกันเลยนะฮะเนาะ
นี่ปลาฝั่งโน้น
วันนี้ตังผมล้วนๆนะ FC ที่ซื้อไปนะทุกอย่างเลย
ล้วนๆเลย เราก็มีแต่พวกเรา
ไม่มีใครออกให้นะฮะ FC บรรยากาศตลาดนี้ก็คึกคืนดีนะฮะ FC ตลาดเต่างอยนะมาทุกวันเลยนะฮะเนาะช่วงนี้ ไหนเนาะปลา มีไหมเนาะปลา
มีแต่ปลานิลถูกกว่า
ปลาไม่มีนะฮะ ฮะเนาะ FC อันนี้ปลาอะไร ปลานิลนะฮะเนาะ ปลานิลเปลี่ยนปลานิล ปลานิลไหมนะ เอาเปลี่ยนเมนูไหมพี่ ฮะ ใช่ไหม อันนู้นใช่ไหมนะ นี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะ เอาตัวหนึ่งนะครับผม
ปลาข้อจ้ะ
ตัวหนึ่ง
เอาตัวเดียววะ
ครับผม
อยู่นี่ก็มีจ้ะ
ฮะ
ฮะ คืออะไร
ไหนล่ะเอาตัวเดียว
นะ เอาตัวเดียวนะฮะมีปลาเยอะมากนะ FC ทั้งกบทั้งปลานะฮะ FC นี่นะครับ
50จ้า
ตัวใหญ่ไหมให้ดูให้ผมนะ
ได้เลย
แค่นี้พอไหมพี่
ไม่รู้สิเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ฮะ FC
ผู้บอกเป็นโล
เอาอันนี้แหละครับเอาตัวเดียว
ตัวใหญ่ไปป่นวะ
ครับผมครับผม
เออพอดี
อ่าฮะ เราก็จะซื้อผักที่ไปกินด้วยนะฮะ FC ครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะฮะ FC
ลำบากไป
เอา นะฮะไปต่อเอาผักที่มันเป็นกับนะฮะ
อ่า
ผักอะไร
ผักพวกสะเดาพวกเนี้ย
โอ้ยสะเดามันก็มีเหลืออยู่
นะ ภาพอาจจะหมุนติ้วๆไปนิดนึงเพราะว่าเวลาหยิบจับนะมันก็จะไม่สะดวกนะ FC ฮะ
10 บาท
อ่าฮะ มีไหม ตรงนู้นมีไหมพี่ มะเขือพวกนี้นะฮะ ไม่มีพี่ ดีนะเอาอะไรมะเขือดีกว่านะ ไม่มี ไปนะพี่ วันนี้เขาลอยกระทงเหรอพี่
ไม่ใช่
วันนี้เขาตั้งขายกระทงนะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
นี่นะครับกระทงพรุ่งนี้นะ FC ไม่มีนะฮะเนาะถ้าไม่มีเรากลับนะ FC นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมนะครับแมงทับภู Channel นะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ